และสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้โบมีรถใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนๆเช็ครถไปในตัวเลยค่ะ
สุดเลยอะ สุดแล้วอ่ะมันเข้าสุด
ตัวนี้คือมิสซูท้ายเบ้นใช่ไหม มิสซูท้ายเบ้นนะคะ ปีนะคะ ประมาณปี96 95 96 ประมาณเนี้ย95 96 97เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ตัวนี้ พ่อตัวนี้เปลี่ยนเครื่องมายัง ฮะ
ไม่รู้กูไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เกิดเรื่องรถหรือว่าไม่รู้ว่าหนูปัญญาอ่อน <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นถ่ายแกล้งใหม่ เพราะตอนเนี้ย ประมาณหลังเที่ยงเนี่ย พ่อโบเนี่ย อารมณ์จะอย่างเงี้ยแหละไม่รู้เดี๋ยวเราไปถ่าย อันนี้ต่างหากนะเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งฝากกดติดตามด้วย ตอนกลางคืนเขาจะ แบบอารมณ์ดีมากเป็นคนละคนเลยอ่ะอันนี้เรามารีวิวรถต่อ ตัวนี้นะคะมิสซูท้ายเบ้นนะคะ เกียร์กระปุกนะคะ ใช้เงินออกรถ 25,000 นะคะ แต่รู้สึกว่าจะติดจองไปแล้วนะคะ โบจะรีวิวให้ดูนะคะ ว่ารถบ้านโบประมาณนี้ เป็นไงคะรถสวยต้องไวใช่ไหมถ้าช้าอด ก็แล้วแต่คุณนะคะดูความดูเอาพูดง่ายๆคุณมีตังมาได้เลย30 นาทีออกรถไปได้เลยนะ แล้วโบจะบอกว่าตัวเนี้ยภายในมันเป็นเบาะหนังสีดำเราไม่ต้องกลัวว่าสกปรกนี่ ดู บอกเลยว่าตอนนี้รอช่างจูนเครื่องอย่างเดียวนะคะเพราะว่าแอร์เย็นภาษีเราต่อให้นะ ดูภายใน รถจะมีประมาณนี้นะคะแล้วมีสวยกว่านี้อีกบางทีเป็นรถแต่งเข้ามาเลยโบก็ปล่อยไปสภาพนั้นน่ะดูคันนี้เพิ่งยึดมาเมื่อวาน นี่เพื่อนๆใครชอบกระบะ ดู นี่ ใครชอบกระบะนะคะขอหัวใจรัวๆมาเลยใช้เงินออกรถ 55,000 นะคะเงินไม่พอขาดนิดหน่อยคุยกันได้ขอละแวกปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ดูคันนี้นะมีผ้าคลุมกระบะด้วยลงแม็กมาแล้วนะคะแม็กขอบ10พี่แม็กขอบอะไร17ดูที่ล้อ แหมก็อยากจะถามมั่ง ยาง265 35 R18 ส่วนแม็กนะคะเป็นแม็ก18 10 รู เป็นไงคะแจ๋วไหม แม็กนะแม็ก ไม่มีรอยแตกร้าวหรือไม่มีรอยขี้เกลือนะคะแม็กคันนี้ ล้างก็แหลมแล้วนะคะคันนี้ แม็ก18นะคะ10 รู 100เอ้ยไม่รู้อ่ะเขาเรียกกัน10 รูอะไรอ่ะ <laughs> 10 รู10 รู แม็กขอบ18ยางก็แล้วแต่คุณจะไปเลือกใส่เอา ไปเปลี่ยนเอาได้นะถ้าไม่ชอบสไตล์นี้ดูสติกเกอร์ข้างรถดิ ชอบเลยจริงๆจะต้องออกแบบสติกเกอร์ข้างรถมั่งแล้วแหละ ฝากกดติดตามนะคะผลงานของโบนะคะทาง YouTube นะคะ
ออกได้ใช่ป่ะ ออกได้ใช่ป่ะ
บีปิดฝาโปรงให้หน่อยได้ปะ ไม่ต้องเดี๋ยวทำเอง อ้าว
อะไรเขาก็ยังทำงานอยู่
แป๊บหนึ่งพ่อเมื่อกี้หลุดมือ นี่นะคะมิสซูท้ายเบ้นนะคะที่โบบอกไปเมื่อกี้ รถเก๋งคันนี้ดาว 25,000 นะคะส่วนกระบะคันนี้นะคะ โตโยต้าไทเกอร์ D4D แคป นะคะ ตัวนี้นะคะดาว 55,000 นะคะเดี๋ยวเราเก็บเช็คความพร้อมให้เพราะว่ารถเพิ่งยึดเข้ามาใครสนใจปักหมุดทักแชทเข้ามาได้เลยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเผื่อคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆเข้ามาคุณจะได้ไม่พลาด แล้วเจอกันกับอีโบบ้า